สวัสดีค่ะ พ้อกับสาวยุเด้อค่ะ มื้อนี้อยู่ที่หนองอูกเด้อค่ะ น้ำขึ้นค่ะ สาวยุกับบ่าวกบกะมาหว่านแหเด้อค่ะ มาเบิ่งนำกันเด้อค่ะ ว่ามื้อนี้บ่าวกบสิได้ปลาบ่จ้ะ นี่ค่ะ เห็นบ่ค่ะ น้ำไหล น้ำไหล น้ำห้วยมาเด้อจ้า
มังลื่นเด้อ เนี่ย
ซัดเลย รออะไรเล่า
บ่าวกบหว่านแหแล้วเด้อค่ะ ฉาแรกจ้ะ
มันสิไปไหนเสีย
แหถี่เด้อจ้า ถ้าแหถี่แล้วบ่ได้กินเด้อค่ะ แหถี่ปลาขาวมันจะถืกเด้อจ้ะ
หว่านเข้าไป หว่านธรรมดา เจ็ดแปดให้อยู่น่ะ
เบิ่งเด้อค่ะว่าบ่าวกบสิหมานปลาบ่ค่ะมื้อนี้ ก็หาอยู่หากินเด้อค่ะ อีสานโคราชหากินจ้า มื้อนี้ค่ะ น้ำห้วยมาเด้อจ้า บ่าวกบไปจะได้ คือบ่
ป่าน้อยเก็บมายาว ป่าน้อยเนี่ย
เอาไปทอดกินแซ่บดีหลายๆ คน เอ้ย บ่หมานเลยจ้ะ แหด่างแรกบ่หมานเลยจ้ะ ค่ะ น้ำห้วยมาเด้อจ้ะ อ่างหนองอูกค่ะ เพิ่นก็ได้ปลาหลายเลยค่ะ ก็เลยมาลองเบิ่งกับเขาเด้อค่ะ ว่าสิหมานปลาบ่จ้ะ บ่าวกบก็สิหว่านไปเรื่อยๆ เด้อจ้ะ มันหมานเด้อจ้ามื้อนี้ กบปลาเต้นออก แหถี่เด้อจ้ะ แหซื้อแต่ปีกายที่บ่าวกบมาออกมาหากินแต่ปีกายเด้อจ้ะ
ปลาน้อยอะนะ ว่าไอ้ร่อนมันทำไมจะกองไตเลยเลยนะ
เอาไปทอด เดี๋ยวก็ถืกปลาใหญ่จนได้แหล้ว น้ำไหล ตามคลองหนองอูอย่างนี้เด้อจ้า น้ำมาจ้านี่ ค่ะ ไหลไปเรื่อยๆ เด้อจ้า
เฮ้ย หายหมดเลย
บ่ได้จักตัวจ้ะ
เริ่มแม่เบิดมือบอกกินฉีดยาก่อน2-3 ปีก่อนหมดแล้วเดี๋ยวกูน้ำไปแล้ว <laughs> ไหว
เอาเนาะ
เก็บปลาหน่อยแล้วเนี่ย เก็บปลาหน่อยนะ
เอาไปทอดไปทอดหลายคนน่ะ
ถามมาใส่ดีแล้วก็เห็นมันจะเป็นไอ้ปล่อยบ่อไหม ปลาจงฉลาดมีหลายตัว
เป็นไปได้ยังไง
เฮ้ย ปลาชาได้เนี่ย
หลาย ช้าแล้วบ่ถึงเลยค่ะ
แหทีแหที
บ่คือเนาะพี่กบเอ้ย <laughs> เดี๋ยวก็หมานดอก
มันเป็นไปได้ยังไง มันที่ไปฮอดไหนเด้อใหญ่ ใหญ่ป่ามันรู้เลย
เนาะเดี๋ยวมันก็ถือจนได้แหละ
ว่านหาปีหาคนที่เราอยู่บ่
ลัดคนละมุม มากันน้ำ
ตรงนี้ว่าไม่ได้เว้ยก็ดักมองกันเหรอเว้ย
นี่ มันตรงนี้แหละมื้อเช้าตรงไหน ก็รอตรงนี้แหละเดี๋ยวมันก็ถึกปลามันเล่นน้ำ ปลามันตื่นน้ำ
หวานบอกกันประมาณนี้เหรอ
บางเทื่อมันถึกรอบบ่ายรอบหยัง
กูอยากกลับบ้านกันแล้วเนาะ ไปได้ไงวะเฮ้ย โอ้แตกดีเนี่ย
ปลามันมากับน้ำเด้อจ้ะสาวอยู่กับสีทางอยู่ทางนี้เด้อค่ะ ว่าเดินกลับไปกลับมาบ่ได้ค่ะมันน้ำลึกจ้ะ พ่อใหญ่
กระโดดเต้นไปทางที่ดี
<laughs> เดี๋ยวลื่นเด้อ
ยัง อยากกันยัง ว้าย ยังนั่น
ถ่ายเบิ่งให้พี่น้องเบิ่งวิวเด้อค่ะทั้งหนองอูค่ะเบิ่งน้ำเขาค่ะน้ำกำลังมาเด้อจ้า
โอ้ยเต็มดัง เต็มปานหน่อยเลย
ลุงดีได้แต่ปลาหน่อย
นี่เขาไปป่าน้อยผมไปป่าไง
ขันไส้ เออเสียขันไส้ต้องมีขันไส้
เงียบเงียบ ไม่มีอะไรในกอไผ่
มันเป็นจังหวะดอกเดี๋ยวก็มา พ่อใหญ่ดีได้แต่ปลาหน่อยนี่
มันได้ที่มันก่อน หวานนี่ข่อยวานอยู่มุมเดียวเป็นยักษ์ที่มาตัว
นี่ มันตื่นน้ำ
พากันนั่งรถจนไม่อยากกลับบ้านเนาะวานนี่
จนค่ำเนาะ
เดี๋ยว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 
ไปกินเต้า
ป่าที่โน่ป่าที่โน่ เนี่ยมึงรับทำไมไม่อยากกลับบ้านเลยบ้าน
โอ้ยบ่เห็นมิถึงเลยค่ะ